พ่อแม่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แล้วมีลูกขึ้นมาด้วยกัน คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปก่อนนะครับก็เหลือแต่คุณพ่อแต่พ่อกับลูกก็อยู่ด้วยกันมาตลอด นะครับอยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ต่อมาเนี่ยลูกเนี่ยสอบติดราชการ ลูกก็อยากจะให้พ่อเนี่ยนะครับเบิกตรงได้ใช้สิทธิ์ของลูกในฐานะราชการได้ แต่คราวนี้พ่อกับแม่เอาไปจดทะเบียนสมรสกันก็ไม่ได้แล้วนี่ครับทำยังไงนะครับ ทำยังไงล่ะที่จะให้ลูกกับพ่อเนี่ยเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของพ่อ มีทางนี้ครับ คือมันแตกต่างกันนะกรณีเนี้ยก็ถือว่าพ่อเนี่ยรับรองลูกแล้วเพราะว่าอยู่ด้วยกันให้ใช้นามสกุลแจ้งการเกิดเนี่ย ลูกมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อ แต่ พ่อไม่มีสิทธิ์รับมรดกของลูก พ่อไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของลูกนะครับแต่เมื่อถ้าหากว่าอยากให้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายให้ลูกเนี่ยฟ้องพ่อให้ศาลพิพากษาว่าเป็นพ่อลูกที่ชอบด้วยกฎหมายกันเมื่อฟ้องปุ๊บเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการสืบนะครับ แล้วศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นพ่อลูกที่ชอบด้วยกฎหมายกันเนี่ยตรงนั้นแหละครับถึงจะมีสิทธิ์ที่จะไปดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดจนถึงมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์เบิกในฐานะข้าราชการสิทธิ์ของลูกครับ